พี่นัดเพื่อนลงไปโรงพยาบาลหรือเปล่าครับ มันซวยอย่างนี้ สามสิบวิ กูเล่นไฟเหมือนกันนะพี่ครับพวกเรา พวกเราไม่ได้ติดเลยนะพี่
มีอีกไหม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 
ยอมครับ ยอมแล้วโคอย่างนี้โหดเกิน
เขารีบบอกแล้วนะ